ประธานชุมชนด้วยนะครับบางเอ่อ บางอิดริสนะครับนั่งนาวานะครับตอนนี้ท่านก็พาทีมมาด้วยนะครับแล้วก็
ครับผม
อยู่ในทีมงานของก้าวไกลด้วยนะครับมาพี่น้องมานะครับมาในงานนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห
แสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับผมเองก็เพิ่งทราบว่าท่านเป็นประธานชุมชนด้วยครับบางบู
โอ้โหแกเป็นมานานแล้วครับแต่แกไม่บอกใคร
วันนี้เสียสละมาดู โอ้โหแน่นอนจริงๆนะครับ มีแต่ให้ครับอ่ะต่อเลยครับบางบู
มีแต่ให้นะครับ คนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยครับมีแต่ให้เนี่ยคนนี้
ให้ โอเคให้ครับ
ครับผมไปกันต่อนะครับในเกมนะครับ อย่ามาสนใจนะครับข้างๆสนามนะครับดูเกมมันต่อตอนนี้ยังเสมออยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในครึ่งเวลาแรก
ครับผม อิสลามศรีวนากับ
ครับผม
อะไรเอ่ย
โหลแตกนะครับแม่นำทีมโดยฟันด็อกนะครับ
โหลแตกจะแตกหรือไม่วันนี้ อับบาดะครับ
ครับ
อืม เอาแล้วโทรศัพท์ดังแล้ว
ถึงจะเจ็บแต่ก็เล่นบอลนะครับในวันนี้
ครับ เล่นทุกวันครับ
ครับผม
บูต่อเลยครับ
ยังไงตอนนี้บอลอยู่ที่ด้านกลับซ้ายนะครับจอเดนนะครับจากแบมะฟาร์มนะครับยิงทันทีลูกนี้แม่ยังติดสกัดโดยมุสลิมอินดี้นะครับนี่บังลิกนะครับโอ้โหฝ่ายทำโปรแกรมให้เรานะครับแน่แน่นอนเลยทีเดียว ยังไงเปิดบอลเข้ามายังอยู่ที่ทางด้านศิษย์เก่าอิสลามศรีวนา กรรมการว่าไงครับนี่นะครับทางด้านกาบซ้ายนะครับทางด้านกรรมการนี่เป็นลูกชายของดรจรัญมะลูลีมนะครับนี่มาเป่าเองเลยครับ คุณฟัตฮานนะครับนี่มะลูลีมนะครับมาเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ให้เราในวันนี้นะครับและอีกด้านหนึ่งนะกรรมการนะครับว่าจะเป็น บังอิสมาแอนนะครับนานาวานะครับนี่มาเป็นกรรมการให้เราในวันนี้นะครับโอ้โหต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับ ทีมงานโรดรันเนอร์นะครับไม่ใช่ใครนี่เองนะครับพี่น้องเรา
ใช่ครับโอ้โห
รู้สึกว่าทั้งโหลแตกและอิสลามศรีวนานี่จะส่งแบบแข็งๆลงมาเลยนะบูนะเพราะว่าดู
ใช่ครับแต่ละตัวนี่แข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องนี่นะครับเรื่องบอลไม่เท่าไหร่นะฮะ
จากการ <laughs> เบอร์โหลแตกนี่เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับสุดหล่อของเรานะครับซอฟรี่นะครับปานพานะครับ
โอ้โห ซอฟลี่นะครับนี่นะครับ โอ้โห
ไม่ต้องเล่นบอลเดินหล่อๆเฉยๆก็หล่อนะครับนี่
เดินรอๆนะครับครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับเลี้ยงลูกนะครับซอฟลี่บอก
อ๋อ
ซอฟลี่บอกแกไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้นะครับสองทุ่มต้องรีบเข้าบ้าน
ช่วงนี้ก็มีมีแอบแอบมาบ้างครับเรื่องการกีฬาครับก็มีมาได้นะครับ
<laughs>
กีฬาครับมาเล่นกีฬานะครับนี่เป็นไง ส่งให้เจ้านี้ด้วยมีรถกลุ่มลงมาแล้วยังรถกลุ่ม รถกลุ่มมาแล้วสแลรถกลุ่มครับนี่เป็นไง
ครับผม ใช้ชื่อร้านนะครับให้มะขายตัวเองไม่ขายนะครับวันนี้
เอาสิ <laughs> ไม่ได้ใช้ชื่อครับ
<laughs>
แอบไปเห็นผู้รักษาประตูศรีวนาครับใครครับ
มาลิกนะครับโอ้โหนี่ครับ
นี่ชื่อเฟซว่า
มุสลิมอินดี้นะครับ
อาไฮ
โอ้โห
นี่
แน่นอนเลยทีเดียว
เพราะว่าเขาเป็นถือว่ากัปตันทีมเลยแล้วกันเพราะว่าด้วยกับเป็นศิษย์เก่าของศรีวนาด้วยนะครับ
ครับ ครับ กัปตันนี่ไม่ได้ทำอาหารนะครับเล่นบอลฮะ
ใช่ครับเป็นเรื่องทีมบอลครับ
ครับผม
คุณก็ไปได้โอ้ขอบคุณครับคุณชริฟครับแม่
เดินผ่านผมนึกว่าเสาเต็นท์เดินนะครับแหม
อุ้ย โอ้ยป้ายซอฮาไบเกือบหล่น
โอ้โห
ดันไปโดนเอ่ออะไรนะโฟโต้บัง
ติดต่อทำจักรยานกับคุณซอลีนได้นะครับณที่
ไม่ทำครับตอนนี้ไม่ทำทำแต่ทีมจักรยานอย่างเดียวครับตอนนี้ไม่ service แล้วครับ
อ๋อ ทีมไม่พัง ครับผม
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้เหลือเอ่อทีม บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับอีกสามอีกสองสนามนะครับตอนนี้
จังหวัดอะไรบ้างครับ
เด็กเรากำลังกำลังจะได้เป็นแชมป์โอ้ยเรียบร้อยครับเข้าไหม
ครับ
เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์
กรรมการว่าเป็นลูกได้ประตูนะครับโหลแตกขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากการยิงของ
ครับผม โอ้โห
ซอและรถกลุ่ม
กรึมนะครับ
ใครยิงนะ โอ้โห
ขอบคุณนิลาครับที่เดินผ่านครับ <laughs> โอเค นะอย่าลืมนะครับนั่งนั่งหิวหิวนะครับไป
ครับผม
ร่วมบริจาคหรือว่าซื้ออาหารได้นะครับ เราทำเพื่อชุมชนนะครับเราต้องการทุนนะครับ เราต้องการตรงนี้นะครับไปใช้จ่ายนะครับแล้วก็ไปโปะในรอยที่มันโหว่อยู่นะครับ
ครับผม ครับเพื่อไปพัฒนานะครับลานกีฬานะครับพัฒนาชุมชนนะครับบ้านเรานะครับโอ้โห
อ่า เอ้ยฮารามฮารามเข้าข้างหลังเว้ย
ครับ
<laughs> แม่ลูกนี้ลูกฮารามนะไม่ได้นะคุณ
ครับเขาด้านหลังนะครับลูกนี้นะครับแหม
โอเค เฮ้ยมาแล้วเว้ยบังล้อตื่นแล้ว <laughs> บังล้อตื่นแล้วเชิญเลยครับเชิญเลยครับทีมที่มาใหม่ๆนะครับ
โอ้โห เชิญนะครับทีมนักกีฬาที่เดินทางมาใหม่นะครับด้านในเรายินดีต้อนรับนะครับอย่าไปยืนตรงนั้นนะครับตรงนั้นเป็นที่แอบดูบุหรี่ของผมนะครับ
มาเลยครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับ สู่สนามชายคลองนะครับไม่ใช่สนามชายหาด มาเลยครับมาเลยครับ ไปซื้ออาหารก่อนนะครับ
ครับผม
แหมผมชอบเครื่องเสียงวันนี้มากเลยนะครับนัสรีครับ ฮัจยีมูรอสนะครับจัดเครื่องเสียงชุดนี้นี่ผมว่ามีสองแสน
โอ้โห
นะครับแจ๋วมากเลย
ตอนนี้จัดทักชุดไหมครับ
แจ๋วมากแจ๋วมาก เฮ้ยโอ้โหดอมันทำไงอะบังบอลหยุดเลยอะ เฮ้ยมันมีโอ้ยนี่ นี่ไงนี่ไงผมบอกแล้ว
นี่ครับโอ้โหตัดเกมมานะครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อลูกอ่อนพ่อหนุ่มหน้าหล่อ
โอ้โหซับลี่นะครับซับลี่นะครับแหมยิงไปสองเม็ดเลยครับแหม
นี่ โอ้โห พ่อหนุ่มหน้าหล่อแล้วนี่เอง
โอ้โหใส่เสื้อสีชมพูหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับ
โอ้โห อย่าให้เขายิ้มนะครับสาวๆนี่มองนะครับ
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้แล
ไม่ได้ไม่ได้มีภรรยาแล้วครับ
้วซอบรี่นะครับซอบรี่เอาไงเอาไงโชว์หลอกไปหนึ่งโลก
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณคุณอามิตรด้วยครับแหมจากแถวสุเหร่ารัชดานะครับที่มานั่งทำการไลฟ์สดให้กับเรานะครับแหมยินดีมาก
เออ ครับผม ไอ้ บังฮะ บังเฮา
ครับผม
บังล้อบังล้อนั่งยิ้มอยู่
โอ้
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
ยิ้ม ไม่รู้เขายิ้มยังไงยิ้มเอามือปิดปากเลยเมื่อกี้
ไอ้เขาเขาเรียกแบบยิ้มแบบมีอะไรมารยาท
อ๋อ โทษทีว่าน้อง เจอกัน
แหมบางซอบางซอแซวล้อที่ไอ้ล้อนู้นก็ยิ้มล้อนี้ก็ยิ้มไม่รู้กูไม่รู้จะเอาล้อไหนเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ เอ่อล้อล้อนี้อยู่เฉยๆ <laughs> ช่วงนี้เขาไปดังอยู่แถวสามจังหวัดครับ
ใช่ใช่
เออ
ไปเป็นคนวางระเบิดครับ
ใช่ ครับผมไปขโมยสุเหร่าเอ้ยไปขโมยสลงเขาขายอีกเลย
ใช่แล้วก็ไปขโมยรองเท้าที่หน้าสุเหร่าเลย
ครับ น่ารองเท้าแตะหายวางไอ้ล้อไปเลยโอ้
นี่แหละไปวันศุกร์เขาบอกไปคู่เซอร์เซอร์เลยกลับมาคู่ใหม่เลย
เออ เออ
ดูดูเขาว่า
เออ
อ๋อเหรออ้าวกันนะครับ
โอเค
สไตล์ของคุณล้อนะครับมือขวาของบังเซตีเพจละหมาดต่างถิ่นนะครับ
ก็ ถ้าแซวอะไรไปก็อย่าโกรธกันนะครับแหมเดี๋ยวค่อยมาอัพกันทีหลังใกล้วันอีดแล้ว
จะพบเขาได้ อ่า อ่าใกล้วันอีดแล้วเดี๋ยวไปเรามาอัพวันอีดแล้วกัน
แหมมาอัพวันอีดแล้วกันครับแซวอะไรไปแล้ว
อ่ายกไปเลยทีเดียว
กลับมาชมเกมคุณสลีฮินครับตอนนี้เป็นไงครับคุณสลีฮิน
ครับผม โอ้โหบอกเลยว่าสองเม็ดนี่กว่าจะได้มาของโหลแตกนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
เอาเรื่องนะครับ
เพราะว่าทางศิวนาเองก็เป็นโกหนูนะครับแต่ว่าเป็นพื้นปูน นะครับแต่พอมาเจอพื้นทรายๆอย่างนี้ใครว่าแข็งๆก็เจ๊งครับ นี่เป็นไงเอาสิ คือส่วนมากก็จะเป็นนักเรียนนะครับนักเรียนเอ่อปเนาะนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่กับหอนะครับบางนิดหมดไหมหมดไหมขนมเราอร่อยมากนะครับอ้าว
โอเคครับตอนนี้เป็นลูกเตะมุมของทางด้านอิสลามศิวนา
อ่าสอทองมาเอาดิ ครับผมบังมารุดดูแลอยู่นะครับ
สำหรับทางด้านโหลแตกนี่ชนะมานะครับยังมีสามแต้มครับส่วนทางด้านศิวนานะครับแหมเสมอมายังมีแค่หนึ่งแต้มกรรมการว่าไงลูกนี้ตกใจควักใบกระท่อมมาหนึ่งใบแล้วก็ชักขึ้นไปให้นักกีฬานะครับเพื่อให้ฟื้นฟูร่างกายครับแหมเออ
ตกลงใบเขียวนะครับ โอ้โห กรรมการนี่มาประกวด Freshie Girl หรือเอ้ย Freshie Man หรือว่าทำไมยิ้มแล้วหล่อเหลือเกิน
แหมไม่หล่อได้ไงลูกด็อกเตอร์จรัญมาลุลีนโอ้โห
โอ้โห
คนนี้
เราก็ว่าหน้าคุ้นๆท่านดรจรัญส่งมาเองเลยนะครับ
นะ ส่งมาเองนะครับ
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเล่นบอลหรือเล่นแข้งเอาแล้ว
อ้าวกรรมการควักมาหนึ่งใบนะครับ
ใบอะไรครับ
ใบอะไรนะครับเอาไปหนึ่งใบนะครับแหม
เรียบร้อยดอครับดอครับอัลฟาติฮะเรียบร้อยออกครับ
ใบเหลือง ดีฮะเอาจะเป็นไรพี่น้อง <laughs> ยอมรับซะโดยดีนะครับแหมอาเดน
โอเคเอาเอาถึงเวลาต้องพักแล้วครับอ่าขอบขอบคุณกรรมการครับขอบคุณกรรมการ
ครับผมถึงเวลาต้องพักอ่ะแหม
ว่ากันไป
ตัวผู้เล่นนะครับในสนามนะครับ
อืม
มีแค่สามคนนะครับ
อ่า
สองนาทีนะครับถึงจะเอาตัวผู้เล่นลงมาในสนามได้นะครับสองนาทีนะครับ
โอเค เอาแล้วเอาแล้ว มามูดนะครับก็เป็นผู้จัดการทีมโหลแตกนะครับดูแลด้วยนะครับ
ตอนนี้ศิวนาได้เปรียบอยู่นะครับใช้ผู้เล่นสี่คนนะครับส่วนโหลแตกนะครับเหลือผู้เล่นสามคน
เอาไงเอาไง
เวลาสองนาทีนะครับถึงจะเอาตัวผู้เล่นลงมาได้
เอา มิสเตอร์แดเนียล
แล้วก็ยังไงบอลอยู่ได้ฟันเดาะฟันเดาะแม่สกัดออกจากศิวนาไปเป็นลูกตั้งเตะของทางด้านศิวนาศิวนาตอนนี้เร่งเป็นการใหญ่โดนนำอยู่สองประตูต่อศูนย์
ว้าวครับว้าว
แล้วก็เบอร์หกนะจับบอลเอาไว้ไม่อยู่ จะเป็นลูกตั้งเตะของโหลแตกโดยเบอร์ที่แปดนะครับโดยฟันเดาะ
โอเคครับ เราได้กองเชียร์นะครับที่เป็นจากแคเมรูนนะครับมาแล้วมิสเตอร์แดเนียลพูดไทยไม่รู้เรื่อง
โอ้โห พูดไทยไม่รู้
พูดภาษาอื่นพอรู้เรื่องครับ เรียบร้อยโอ้โหสอแลรถกึ่มเป็นไงรำมาเลยรำมาเลย โอเค
เดี๋ยวจะกรรมการจะส่งสัญญาณนะครับ
เอาแล้วตั้งรับอย่างเดียวตั้งรับอย่างเดียว
ตัวผู้เล่นที่โดนใบแดงตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะส่งสัญญาณลงนะครับสองนาที
เอาแล้ว อาจารย์เดาะว่าไงอาจารย์เดาะว่าไง อ้าวนะมาแล้วนะ
เช็คจากกรรมการนะครับถ้ากรรมการอนุญาตให้ตัวผู้เล่นเพิ่มนะครับก็สามารถลงสนามได้นะครับ
นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านฮะดียาซีนนะครับแล้วก็ นาตอนะครับก็ยังอยู่ให้กำลังใจนะครับยังอยู่ให้กำลังใจอยู่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับครั้งที่แล้วก็ งานแต่งบุตรชายของท่านนะครับก็ช่วยกันเต็มที่เลยนะครับวันนี้ท่านก็มาช่วยทางนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วย
กลับมาชมเกมตอนนี้นะครับศรีวนาคือเป็นการใหญ่เพราะตัวผู้เล่นของโหลแตกตอนนี้ครับเสียเปรียบอยู่หนึ่งคนนะครับเนื่องจากโดนใบแดงไปหนึ่งคน ลูกนี้เป็นลูกแฮนด์บอลนะครับจะเป็นลูกฟรีคิกของศรีวนา อิสลามศรีวนาจะทำยังไงกับลูกฟรีคิกจังหวะนี้ ทางด้านเบอร์หกจ้องนะครับ กำแพงตอนนี้นะครับทางด้าน โหลแตกแล้วปิดวินาทีและยิงทันทีลูกนี้แม่ยังไม่ผ่านกำแพงโดนโต้กลับมาโดยซับนี่นะครับงัดบอลออกหลังสนามไป จะเป็นลูกตั้งเตะทางด้านอิสลามศรีวนาอิสลามศรีวนายิงทันทีแม่ยังติดผู้เล่นของทางด้านโหลแตกแล้วกรรมการว่าในลูกนี้นะครับแม่เบอร์ยี่สิบสองนะครับสกัดลูกนี้นะครับ มานะครับลูกนี้นะครับแม่
เอาแล้วอาจารย์อับดอครับเป็นไงครับนี่นี่นรอนนรอนต้องเข้าไปคุยเองนะครับ
โอ้โห ร้อนบอกใจเย็นๆครับแม่อย่าใจร้อนเดี๋ยวนรอนจะยกหยิบใบกระท่อมให้หนึ่งใบแม่ในกระเป๋าเต็มเลยตอนนี้
ไม่ได้นะครับ อ่าใจเย็นๆเว้ย อ่าต้องขอขอบคุณนรอนนะครับที่เข้ามายับยั้งอารมณ์ของบังดอนะครับขอบคุณนะครับไม่ได้เลยนะครับแม่
โอ้ เป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับ
อ่า กัน
นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับแหมเนื่องจากเป็นกีฬาฟุตบอลครับจะต้องมีกระทบกระทั่งนะครับถ้าไม่กระทบกระทั่งก็ให้นักกีฬาไปเล่นยิมนาสติก
ครับผม อ๋อ คุณมูอาร์ตหรือเปล่าคุณอาร์ตนะครับนี่จับมือแล้วคุณจุ๊บกันข้างคอครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับจบครับ
<laughs>
ศ็อลลูอะลันนบี <laughs> เรียบร้อย จบครับสูตรนี้จบหมดนะครับ
ตอนนี้ทางด้านโหลแตกเพิ่มตัวผู้เล่นได้นะครับเนื่องจากครบเวลานะครับโอ้โห
เอาไงลูกนี้ บางมาลิกเอาไงหลอกไปแล้วหนึ่งลายหลอกไปแล้วหลอกไปแล้วเอาหลอกไปสองเรียบร้อยโอ้โห เอาไงโกว่างอยู่โกว่างอยู่ kick in ไหมมันลึกยังไงเออมั่วมั่วมั่วไม่มั่วอ่า นะครับ ว้าวครับ <laughs> คุณชลีฟครับ
ครับ
ทางนู้นเป็นไงครับทางนี้ทางนี้โอเคอยู่
ครับทางนี้อิ่มครับ
โอ
ยิง
กินอิ่ม้
ย
ครับ
แล้วครับ
นั่นไง
จะได้คิว
แดกคนเดียว
นั่นไง
แล้ว
นะครับไม่มาแบ่งคนอื่นนะครับโอ้โห
ผมว่าแล้ว เอาครับกรรมการตกใจครับคุณบู
กรรมการนะครับตกใจเป่าหมดเวลานะครับแม่
ลาอิลาฮิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุลศ็อลลัมดูสิ
นะครับ
โอ้โหคู่นี้เดือดคู่นี้เดือดนะเดือดจัดเลยนะ
โอ้โห เดือดเลยนะครับ
เดือดจัดครับ
โอ้โห
เดือดเลยผม
ผม
โอเคโอเค
นึกว่าคู่ชิง เออผมนึกว่าคู่ชิง
นี่ครับนี่
นี่ครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับนักเตะทั้งสองทีมนะครับก็ต้องมีกระทบกระทั่งนะครับเป็นธรรมดานะครับ
อ้าวอ้าวย้ายฝั่งครับย้ายฝั่งครับ คุณหนุ่มคุณคุณคุณเป็นคนถ่ายรูปครับคุณออกมาครับ คุณไม่ต้องไปยุ่งเขาครับ
มันจะไปเรียกนักเตะมาถ่ายรูป
อ๋อ
อ๋อ ครับเอา
ใครนะ อ๋อ ใครแอบไปเข้าบ้านอีกแล้ว บักนมงูเหลือมเข้าบ้าน วันวันโพสแต่งูเหลือมมันมีจริงๆนะครับบังบู
ครับผม
โอ้โห
มีจริงๆครับเมื่อกี้ลูกจังหวะไออาร์ตมันเข้าปุ๊บใช่
โอ้โห อ่า
ยินมันดึงขาพอดีดึงปุ๊บไอ้นั่นมัน
อ่า
โอเค
สะดุดล้ม
อ๋อนี่เป็นการวิเคราะห์นะครับเป็นการวิเคราะห์ครับเป็นการวิเคราะห์
ใช่ไหมเป็นการวิเคราะห์ นะฮะ มันเลยดูกรรมการมองไม่ว่าไม่ฟาวล์ไงแต่จริงมันฟาวล์
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูกล้องครับขอขอบคุณคุณอุเซนครับนี่
ครับ ครับ
super power
ครับผม
โอ้โห
ทางด้านเรามี วี เอ อาร์ นะครับ
ครับผม
แต่ทำไม่เป็น
บางบางหนุ่มวันนี้บางหนุ่มจัดการเองแล้วเนี่ยเสร็จสับเลยเนี่ยเป็นไง
โอ้ ครบเลยทั้งเป็นผู้จัดการทีมทั้ง
ครบเลยเป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งคนเข็นทรายเป็น
โอ้โห
โอ
เป็นทุกอ้ย่าง
นี่
ย
นะครับ
เอาหมดเอาหมด
จับนัก
แต่ไม่เป็นไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรที่บ้านเนี่ยเป็นอะไรไม่ดีเลยที่บ้าน
เอาหมด